The money
ซื้อมาตั้งสี่พันไม่
กูดูในบิลลี่บิลลี่
ฮัลโหล
มันไม่ได้เอาเข้าว่ะเอ็กมันให้ไปดูในบิลลี่บิลลี่ว่ะ
เอเจ ลแจม
มันยังไม่เอาเข้าใช่ไหม ก็ไปดูในเว็บเอา
ใช่
<laughs>
อ่ะอ่ะเชี่ย
เอาอยู่บนหัวกูนี่หว่า
ไลฟ์เขามันชัดไหม มันดูเบอร์เบอร์วะ
อ้าวมันเอาเข้าแล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันยังไม่เอาเข้า
ไลฟ์เขาชัดไหมอ่ะ
เอาจากไกลตัวไกลเอา
ไม่ไม่ได้ดูอ่ะมึงไลค์อีกแล้วเหรอ
ชัดนะยังไม่เบลอร์นะ
เหรอวะ มันชัดขนาดไหนวะ
ตีอะไรเอเนลอ่ะตีด้วย
อีคิวไปฟาร์มเวลด้วยดิ
เดี๋ยวจะไปฟาร์มอยู่นะกำลังจะเข้าเกมนะเพิ่งไปกินข้าวมานะรอแป๊บนึง
บอกเธอชอบผู้ชายสไตล์แบบ
เธอชอบแบดแบด
แต่ว่าจะไปอัดคลิปละ
มึงบอกมึงชอบผู้ชายสไตล์แบดแบด
เราก็ว่าจะไปอัดคลิปเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปหาคลิปอัดก่อนอันนี้ไว้เดี๋ยวไปอัดอีกสองเดือนค่อยลงไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไปลงเอ็กตัด green screen ก็ได้นะแค่เปลี่ยนตรง green เป็นสีขาวอะ
หึ
ตัดได้นะ green screen แค่เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวอะ
เดี๋ยวหน้าเขาหาย
หน้ามึงไม่ได้ขาวขนาดนั้นไหมเพื่อน
มันก็มีส่วนขาไหมล่ะ แสงมันสะท้อนอ่ะ
เอออันนี้ก็พูดถูกอันนี้ก็มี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 พูดถูกอยู่
มึงเห็นในไลฟ์วันนี้มันตัดกันเลยมึงก็จิ้มสีขาวข้างหลังดิ
พิมพ์แล้วเนี่ย
เปลี่ยน วี พียังอ่ะ
จิ้มสีขาวแล้วหลังไอ้เอ็กซ์เอานิ้วจิ้มสีขาวแล้วหลังดิมันบอกให้จิ้มสีขาวอะเออนั่นแหละ
แล้วเปลี่ยนเซิร์ฟ วี พี ยัง
เห็นปะ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
เอ้ยเปลี่ยนแล้วดิอยู่
เปลี่ยนแล้ว
ก็เข้าไปดูดิ
ใน Discord
ปกติก๊อปลิงก์มันก็ต้องเข้าไปดูจะได้ถามไหมวะ
จะมาแป๊บ
โอ้
ฉันต้องทำทำอะไรอย่างแล้ว
ทำอะไร สักอย่างแหละกูชอบมิวไทยแลนด์หน่อยเฮียปกเขาแต่ละที่ดีๆทั้งนั้นเลย
กูชอบมิ้วใบมึงอะ
มิวมาเลยนี่
<laughs> เฮ้ยอาทิตย์เป็นมารีนว่ะไอ้
กูชอบแฟน
ทำไงดีวะ
กระทืบมันเลย
ฉันต้องท
บังอาจ
กูเป็นมารีนตอนไหนวะ
ำ มึงจะเป็นมารีเหรอเปิดเพลงฟังดีกว่าเรา
อยากตีไอ้นี่ด้วย ไอ้ อ่าหนวดขาวอะ
ไม่ไม่ตีตั้งแต่บอสตัวแรกเลยอะขาดไออันไหนก็ไปตีตีตีจนกว่าจะครบอะ
ก็ตีเอเนลอยู่เนี่ย ตีกอง
ตีบาร์กี้เอาผ้าคลุม
ตีกองตอกแตกตอกแตก
แอตตี้แอตตี้มา
เออ บาร์กี้เดี๋ยวไปตี
กูได้ผ้าคลุมแล้วกูจะไปตีเอาอะไรอีกอะ
มันมีแค่ผ้าคลุมใช่ไหม
แอตตี้มา
บาร์กี้มันมีแค่เสื้อคลุมของมันใช่ไหมอะ
ใช่แอตตี้มา
แล้วมาละเมื่อกี้ของมาส่ง
ค่าคุมมันเพิ่มแค่สิบห้า
ห้าสิบ
ห้าสิบอ่ะ
เออเพิ่มเลือดห้าสิบ
ก็คุมอะไรคาเคน
บาร์กี้
ผ้าคลุมบักกี้
อ่ะแล้วเขาค้างกลางอากาศนะ
กูก็ต้องกลับไปกาวิโต้ไปตีเอาโฮบอร์ดใหม่แล้ว
เออ
เออ
ก็ไปตีหนวดขาวเพื่อเอานี้
เขาก็อยากอยากได้กาวิโตและอยากได้เสื้อคลุมหนวดขาวด้วย
ไปเอา ทวน ไอ้ไปเอาเงา
เฮ้ย กูอยากได้ดาบกับวิโต้อะ
กูค่อยไปฟาร์มคอคาเคนกับ คอเจ้าทะเลที่โลกใหม่เลย เดี๋ยวไปทีเดียว
คาเคนกูค่อยไปหาฟาร์มมาแล้วกัน
เออไอ้มึงต้องตีกับกูอีกยาวเลยอะไอ้
อะไรอะ
เรื่องเจ้าทะเลเนี่ย
ไปตีเจ้าทะ